สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็จะมา ทำการรีวิวแล้วก็ทดลองยิงปืน Xuelang เอ็ม เก้าสอง F กระบอกเก่าเก็บของผมนะครับ นี่นะฮะ ยี่ห้อ Xuelang ชัดเจนนะครับ ถลอกปอกเปิกเล็กน้อยนะครับ เมื่อวานเราก็ถ่ายรูปดูไปแล้วเป็นเป็นเป็นภาพนิ่งนะฮะ วันนี้เราก็จะลองมาลองยิงกันดูนะครับ นี่ฮะก็จะแบบจะปอกเปิกนิดๆหน่อยนะครับเนี่ย ตรงลำกล้องนี่ ขาวโพลนครับ แต่ดีฮะตรงนี้มันมีมี mark ขาวให้เล็งด้วยนะฮะตรงตรงศูนย์หน้านะฮะ แต่ก็ถลอกปอกเปิกหมดแล้วนะครับ สภาพปืนโดยรวมก็ยังโอเคอยู่นะฮะ โอเคมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามายิงกันดีกว่านะฮะเออนี่ผมพอดีแม็ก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 เก่ามันพังไปแล้ว ผมซื้อ แม็กของ Double Bell นะฮะ เอ็ม เก้าสอง F ของ Double Bell นะฮะมันไม่ได้แพงแล้วแบบดีด้วย เคยรั่วไปครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็แล้วก็ซ่อมเองนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองยิงกันดีกว่านะครับ ครับ ตามยิงกันครับ ตบหนักเลยครับ ผมชอบตรงตบตบหนักนะ อ่าค้างสไลด์ครับ ไปดูความแม่นยำกันครับ ผมชอบตรง mark ตรง marking เนี่ยชัดชัดเจนดีครับ นะครับ โอเค นี่ครับ ผมเล็งไปที่ เป้านี้นะครับ เป้านี้นะฮะเข้ากลางด้วยครับ คือนอกจากจะจะตบหนักแล้วเนี่ย ปืนเก่าเก็บแปดปีเจ็ดปีแปดปีอ่ะยังแม่นด้วยนะฮะถือว่าโอเคเลยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวยมากครับ